ถ้าเห็นสังเกตสัญลักษณ์แบบนี้แปลว่าห้องน้ำ restroom ทางนี้ทางผู้หญิงผู้ชายก็เข้าได้ ผู้ชายก็เข้าได้ ถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ในต่างประเทศสหรัฐอเมริกาแปลว่าห้องน้ำ พามาชมร้านขายของมือสอง วันนี้มีมากมายหลายอย่าง อันนี้ก็ที่ดื่มน้ำ กดแล้วก็เอาปากใส่ น้ำมันก็จะไหลขึ้นมาแบบนี้ สาธิตนะ น้ำไม่มี แปลว่าเขายกเลิกแล้ว ก็เป็นเก้าอี้ พวกนี้เป็นเก้าอี้ เป็นเก้าอี้ เป็นเครื่องเล่น ทางนี้ก็จะเป็น book เป็นหนังสือ นวนิยายหนังสืออะไรก็จะอ่านไป ทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เครื่องประดงประดับ ดอกไม้สวยๆ ประดับแจกัน ประดับห้องนงห้องนอน ทางนู้นก็จะเป็นเสื้อผ้า ทางนี้ก็เป็นตุ๊กตาซันตาคงซันตาคลอส ที่ประดับประดาแบบดั้งเดิม ทางนี้ก็จะเป็นดอกไม้ เวลามีงานมีอะไรเขาก็จะเอาประดับประดาตุ๊กตา สวยสดงดงาม ทางนี้ เป็นแจกันดอกมงดอกไม้ ประดับห้องประดับห้อง จะมีเจ้าหน้าที่เขามาจัด คนอื่นก็เก็บไป มีตุ๊กตา มีกระต่าย รูปตุ๊กตากระตงกระต่าย ทางนู้นก็เป็นตุ๊กตาเบบงเบบี้ ตะกร้ายาง ตะกร้าไม้ กระเป๋า เป็นแก้วกาแฟ ซานตาคลอส กายแล้ววันที่ 25 พฤศจิก 25 ธันวา Jingle Bell Jingle Bell รอปีหน้า ปีละหนึ่งครั้งซานตาคลอสมาสั่นกระดิ่ง ทางนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้า ส่วนนี้ก็เป็นกรอบรูป ส่วนนี้ก็เป็นโต๊ะ ไอ้นี่ก็เป็นที่ส่อง
Huh?
That table, that like 70s looking table.
Yeah.
I love that.
Buy it. But I say about that much too.
ทางนี้ก็เป็นเครื่องดนตรี มุมนี้ก็จัดได้สวย อันนี้สำหรับเครื่องดื่ม นักดื่ม ทางนี้ก็เป็นตุ๊กตาเบบี้เล็กๆ ทิศเหนือทางโน้นไก่ มีช้าง รูปปั้นสวยๆ ตกแต่ง
I'm like, this is definitely
ทางนี้ก็สวยงาม
Sporting goods, right?